ก็เป็นหนึ่งในอาสาช่างสร้างสะพาน
ขอบใจทุกคนมากที่มาช่วยกันลงแรงกันสร้างสะพาน สะพานไม้นี้จะเป็นทางโดยสะดวก จะเป็นสถานที่รำลึกถึงการรวมน้ำใจของพวกเราชาวสังขละบุรี
โอ้ยเหนื่อยจังหิวแล้วด้วยขอรับหลวงพ่อ
นี่เจ้าพลายรามยังหนุ่มยังแน่นอยู่แท้ๆมาบ่นเหนื่อยบ่นหิวหัดอายคนเฒ่าเขาซะมั่ง
ขอรับหลวงพ่อ
อ้าวนั่นสายทองลูกสาวกำนันครัวไทยมา
พ่อกำนันให้ฉันเอาข้าวค่ำมาเลี้ยงทุกคนนะจ๊ะ แทนการขอบคุณพี่ๆชาวมอญที่มาช่วยกันสร้างสะพาน
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพวกพี่เต็มใจจะทำเพราะอยากให้ครัวไทยครัวมอญได้เดินทางไปมาหาสู่กันสะดวก มีอะไรจะได้ช่วยกัน ผูกสัมพันธ์ไมตรีจ้ะ
โอ้ช้างรามงานการทำจะบ้างไม่เอาอีสวนไทย
เมื่อมันพังทลาย มันจะมีความหมายว่าอย่างไร
ชาวบ้านได้ช่วยกันจนนานวันผ่านไป ความหวังให้ผู้รับซ่อมสะพานทำงานให้สำเร็จ ก็เลือนรางลง
ถ้าทุกเหตุการณ์มีความหมายในตัวมัน แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ มีความหมายอย่างไร จนเวลาผ่านไปหนึ่งปีเต็ม ปู่จ๋ายายจ๋ามากันเต็มเลยจ้ะมากันเต็มเลย
ใครกันเจ้าเมยใครมา
ทหารทหารกับพวกข้าราชการมากันเต็มเลยจ้า
สวัสดีครับผมเป็นกำนันของบ้านนี้พวกคุณมาทำอะไรกันเหรอครับ
พวกเรามาจากกองทหารช่างกองพลทหารราบที่เก้าพลรเก้าจะเข้ามาดำเนินการซ่อมสะพานอุตมานุสรณ์โดยจะรบกวนขอแรงจากชาวบ้านสังขละช่วยกันในการซ่อมสะพานครั้งนี้
ขอบคุณมากๆครับทุกท่านเป็นหน้าที่ของข้าราชการที่ต้องรับใช้ประชาชนอยู่แล้วครับ
หน้าที่พลิกฟื้นคืนความสุขคืองานหลักของพวกเราเหล่าทหารหาญครับ ในวันนี้ สะพานซ่อมสำเร็จอย่างสวยงามแล้ว
พวกเราขออุทิศถวายสะพานนี้เป็นเครื่องบูชาองค์หลวงพ่ออุตมะ ที่นำพาให้พวกเราได้มาอยู่ร่วมกัน และขอให้สะพานนี้เป็นเครื่องหมายของความสัมพันธ์อันดี ระหว่างความหลากหลายทางเชื้อชาติและการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ของคนในชาติทุกภาคส่วน ตลอดไป
ด้านหลังนะคะเราจะเห็นโคมไฟค่ะซึ่งท่านประธานในพิธีท่านผู้บัญชาการกองทัพ
ครับก็ ชาวอำเภอสังขละบุรีก็ มีความปลาบปลื้มยินดีนะครับที่ เอ่อเห็นสะพานแล้วเสร็จนะครับโดย เจ้าหน้าที่กองกำลังสุรศรีนะครับนะฮะได้เข้ามาช่วยนะครับ แล้วก็ซ่อมสร้างสะพานร่วมกับชุมชนนะครับ จนวันนี้เป็นวันพิธีเปิด ก็ได้มีผู้ มีจิตศรัทธาแล้วก็นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่ค่อนข้างจะ หนาแน่นมากนะครับน่าจะประมาณหมื่นเป็นหมื่นนะครับ ก็ มีก็ถือว่าก็ถือว่าทุกคนมีส่วนร่วมนะครับทั้งทั้งผู้บริจาคด้วยนะครับแล้วก็ทั้งผู้ ที่ อยู่เบื้องหลังหลายๆท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องชาวอำเภอสังขละบุรีและชาวไทยรามันนะครับทุกท่าน นะครับ และพี่น้องชาวจังหวัดกาญนะครับเพราะว่าสะพานไม้อุตมานุสรณ์ แห่งนี้เป็นสะพาน ของคนไทยทั้งประเทศนะครับไม่ใช่เฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะครับ ดูได้จากนักท่องเที่ยวแล้วก็ สื่อต่างๆที่ขึ้นมานะครับก็ค่อนข้างจะ เยอะมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นสะพานแห่งศรัทธาครับผม ส่วนในส่วนของเรื่องที่คณะกรรมการปปชได้รับเรื่องไปแล้ว ก็คาดว่าน่าจะเข้ามา ในพื้นที่ในเร็ววันนี้ครับเพื่อจะสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่ ที่จะตรวจสอบ จะหาข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมในส่วนของ เอ่อการจัดซื้อจัดจ้าง สะพานไม้ก่อนหน้านั้นที่ผ่านมาครับ